ป๊าดมื้อนั้นได้ทองปลอมมื้อนี้ได้ทองแท้แท้ มื้ออยู่อุดรจะได้จะมาเอาทองเส้นบักใหญ่มาให้พวกหนูละดีใจนำลูกว่าซั่น <laughs> คือแห้ง เออ สนิทเอาให้แต่ว่าบัตรลงเซเว่นเสียหมดกับหม่องหั่นบ่เอาให้เฮาอยู่แต่ว่าบัตรลงเซเว่นหมดติ มาดามเนาะ คำว่ามาดามเนาะ พอเพิ่นให้ลำขึ้นค่ายเด้เมื่อกี้เพิ่นจำก่อนลำเพิ่นจะได้ แล้วมันมีสิลอกไว้ให้อยู่ ให้เพิ่นท่อง ตบหน้า สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าหนูไม่แพ้
สวัสดีครับลูก ขึ้นวันนี้เหรอ นี่คือน้ำตบก่อนแต่งหน้านะคะ หน้าแดงเหมือนหอด เออ <laughs> ย่าเพิ่นก็ได้ <laughs> บอกหลานตัวเพิ่นแห้งจังสิได้เข้าอะดิ เออน้ำแปะเอาน้ำตบ เออ เออเอาเข้าไปเลยจ้ะเออเออเออ <laughs> สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว สามตัวนี้จะเหมือนกันผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกัน เสื้อไม่แพ้
มอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไร มอยเจอไรเซอร์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ การ์ตูนอาจารย์ไอแจน ไม่บิวอะ
ค่ะ ดีมากลูก มาเลย แม่ก็ซื้อมา เท่าไหร่ก็อยู่ในใจนี่แหละ มีหน้าที่ทา ทาดอกเปียง
นี่ แม่เพิ่น ขนาดจัดจ้านขนาดนี้ ลูกสาวก็ยังเถียงสุคำอยู่ ง่ายเหรอ น้ำตาย้อยปก เอ้า อีหล่าคือบ่ได้เต้นน้ำตาย้อยปก ใส่ใจเด้อ เปลี่ยนกลอนลำดูๆ เนี่ย อ้าว โอ้ย ปากคอละลาย ก็อีหล่ามีช่วงโชว์ไงคะ มามี่ก็เลยแนะนำให้หนูเปลี่ยนบ่อยๆ เพราะว่าหนูร้องได้หลายแนว หลายกลอน